กลับบ้านแล้วใจสวัสดีพี่ใจสวัสดีเดี๋ยวตอนนี้ก็จะสิ้นงาสละวับบนเนาะเออมันส่นดงดกน้อยคนนะคืจะทายยังเงบ้ากินมากยาวอยู่ทักแค่กึนบนกกบุกตกเลอดเข้าว่ากูลอบถอดบ้านโอ้ยเด้อ นั่นแหละโอ้โหอย่างไรหอนใจละหอนใจละตอนนี้วะแมนเออก็ยังะดออยู่โรงงานไหนตอนบ้านกี่โมงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งยุบเสียโมงไปประมาณนั้นแหละตอนนี้ก็อยาขาวแห้งเนาะจ้าจ๋าตายไอ้มาจะใส่นะโอ้มาเห็ดเวียงอยู่ตะแค่หรอเออไปเป็นเวียงอย่างนี้อยู่ตะแค่โอ้บอกๆนะต้นเดือนนี้เด้อ อ้ค่เ้อาเออไอเป็นเรียกยูตะแค่งากจากวันละได้ประมาณแปกวันนี่แหละเออมีเรียกยูหันก่อนน่ะไม่นเออคนงานหมนกันนะผิดการงเพ่นได้เจ้ากุมนเงินฟรีวะโกเมจัดสรนเอากลือเอาขมิ้งกนจบเเลย คนบ้านวันนี่ซื้ออย่างนี้มีเจ้าขเอ็นเหรอแมนโอ้สวัสดีครับเจ้าขเอ็นนี่ก็ซื้อมาเข้ามาบ่นทุกท่านอ่ะเอาละ